อักษรเอก LangTech เรียนอะไร
สวัสดีครับมิกกี้ LangTech ปี4ครับ
คือฉันอยากรู้ว่าเอก LangTech คือเขาเรียนเกี่ยวอะไรอ่ะ
จริงๆต้องเท้าความก่อนว่า LangTech เนี่ยมันย่อมาจากเทคโนโลยีภาษาและสารสนเทศเนาะซึ่งโดยคนทั่วไปแล้วอะเขาจะรู้สึกว่าเอกเนี้ยมันคือเรียนเขียนโค้ดอย่างเดียวหรือเปล่าซึ่งก็ถูกบางส่วนแต่ว่าจริงๆแล้วอะเราเรียนมากกว่านั้นเพราะว่าเราเรียนในแง่ของ
อือฮึ
information study ก็คือการออกแบบระบบข้อมูลต่างๆแล้วก็การออกแบบหน้าจอเว็บไซต์แอปพลิเคชันด้วยแล้วก็เรียนเรื่องของภาษาศาสตร์ใช่ซึ่งตัว end product ที่เราจะทำเนี่ยก็คืออาจจะเป็นในแง่ของแบบว่า ChatGPT เนาะแบบว่า AI ต่างๆหรือว่า
อ่าฮะ
Chatbot หรือว่าการออกแบบหน้าจอนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็เป็นในมุมของฝั่ง IT มากๆเลย
โอเคงั้นแกชอบอะไรที่สุดของแบบเอก
คิดว่าสิ่งที่ชอบที่สุดก็คือเอกเราอะค่อนข้างเรียนกว้างมากในมุมของ IT แบบว่าเนาะก็มีเขียนโค้ดด้วยมีทำแบบว่า Front end Back end ต่างๆมากมายซึ่งมันเปิดโอกาสให้เราอะได้แบบไป explore ตัวเองว่าเราชอบอะไรหรือว่าไม่ชอบอะไร
โอเคงั้นสุดท้ายแล้วแกคิดว่าใครที่เหมาะกับการเข้าเอกนี้คนต้องเป็นคนแบบไหน
ใช่ คิดว่าน่าจะแบ่งเป็นคน2กลุ่มก็คือกลุ่มแรกคือกลุ่มที่ชอบแนวแนวไอทีอยู่แล้วชอบเขียนโค้ดชอบนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็นกลุ่มที่แบบว่าโอเคแบบว่ารู้ว่าตัวเองชอบอะไรก็ลุยเลยก็เป็นกลุ่มหนึ่งก็คือด้วยความที่เอกเราอะไม่ได้ require ว่าจะต้องเป็นคนที่แบบเขียนโค้ดเป็นมาก่อนหรือว่าต้องรู้ไอทีมาก่อนขนาดนั้นแล้วก็สามารถที่จะเข้ามาเริ่มต้นใหม่ด้วยกันได้ก็คือขอแค่เป็นคนที่ชอบที่จะได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆได้ท้าทายตัวเองครับ
อืม โอเควันนี้ขอบคุณมิกกี้มากๆนะคะแล้วก็ถ้าทุกคนอยากรู้อีกว่าเฮ้ยคณะนั้นเอกนี้เรียนอะไรก็คอมเมนต์กันไว้ได้เลยนะคะ